มาบึงป <mm um> ่าป่าอันนี้นหนองป่าป่าเนออประนเงปรานลเห็นาปาด้วเดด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 อยนปทาซะเดดเดเห็นเวปาปานะขึ้นมาแล้วขึ้นมาบงมต้น เออได้ไดได้เด้เองเไเอว่เล็กเัวเขาเียตวใมีสือเด้อววเด้เออตว้ยตู้้ยตู้ตู้กินเดมาอีกาด้วยนงมามตัวจมาตัวเดียวัวเลี้ยงกินกินก็สว น้องูท่นป่าเหรอไปเทาดออกอะไรกันน้ำลักน้ำตกเล็โตได้ไหมได้ๆๆนี <S <s ่โตนีนี่โตนีโตอ้โตโตต่ต้เออาเอาอาเอออาาเออเเออาอเอาเอาเาเอาเอาเอาอาเาเออาอเอาเา

ป่าปลาว่าป่าป่าหลายเด้ออีกมาอีกตัวหนึ่งเด้อเด็ดเนี่ยมาอีกตัวหนึ่งเด้อตัวที่ห้าโอ้เป็นพุงแล้วบอดนี้โห้คแล้วนี่อ้าครตัวแล้วบอดนี้ตัวไหนพูดนีกแล้วนี่ใรอบใครกันยุ่งชะขาหรปลาเอาเอาเดเอาเอาไปคนบ้านะเอาย่างเงี้ยเอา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 บอลเลยบ้านเลยเอาจบไปบ้านเลย น่นวานเนี่ย <finde> นี่าฝ <nd woods> <Hi> <rad> ่ามาเป็นพงเลยตุดนี้โอ้โหหลายด้เลยานนาคนเกอมาหลายลนี่ตัวน้อยตัวใหญ่มาหลายเลยมาหลายแล้วมันกะสเอิกันหแล้เนาะมีกลิ่นนะมีกลิ่นกัน นี่กินเยอไก่โนแล้วก็เก็ต์ได้นะเออให้เป็ดเยอะอยด้่ยถ้าเยอเลยนี่มาหลายเลมาหลายคนว่าคนวามาคนบบมีบุญเนี่มาเป็นขึ้นมาเ้อไม่รูเสียงคนมแสดงว่าเามีบุญหลายแด้เนี่มาเป็นทุ่งเลยเราเดืเี้ยงเจ้าเลี้ยงหลายแล้วมันแช่หลายข้อง Là, ông cháu này sao? Chào nào, xa này okay, okay. Sẽ ngập lại you know,